รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศษไม้ที่เหลือจากการทำเขียงครับเราก็จะมา
บ่ด่าก็ถามก็ถามบุญก็หมู
เขามีไผสิให้ความรู้ได้บ่
ไม่ไงนี่แหละ
ที่ถามแบบใดล่ะ
เออไปถาม
แบบ
อยากถามแบบคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดมาจักปีประมาณนี้ครับขายจั่งใดประมาณนี้ครับ
เบิ่ง เออไปสอรถ
รอเบิ่งซะก่อนจะถาม
ไปพ่อไปถามเลย
เดี๋ยวแม่สิ เดี๋ยวแม่จะถามเราจะถามขายแพง
ขายขาย
ของแม่นี่เริ่มจากสิบบาทขึ้นไป
อันนี้เฮ็ดขายส่งบ่ครับ
เออ แม่ขายส่ง
เนี่ยผู้ใดผู้ดีให้ซื้อๆมานะรักไอ้เลยมานะ
ไปเจ๊ไปเอาของ
ขั้นตอนแรกมันจะต้องเอาเข้าไปปาดเป็นแผ่นแล้วก็ออกเป็นแผ่นให้มันนะครับ
ครับ
บาดนี้แล้วจั่งเอาไปไปสับให้มัน
ปาดเป็นแผ่นนะครับเนาะ สับให้มันได้กลม
กลม กลมที่สุดแล้วก็จั่งเอาไปไถหน้าครับ
ครับกลม ครับ
ไปขัดหน้า
ขั้นตอนที่สามนี่เป็นการขัดหน้านะครับเนาะ
แม่น ขั้นตอนที่สี่จั่งเอาไปเข้าเครื่องเครื่องกลึงกลึงออกให้มันกลม
แล้ว ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายบ่ครับ
แม่น
แล้วไอ้ที่ว่าเป็นไอ้เห็นเลื่อยวงเดือน
วงเวียน พวกนี้มันเป็นไม้ที่มันเป็นไม้ตาใช่ไหมครับ มันสับบ่ได้ขวานสับบ่ได้
ไม่ อ๋อ เราก็ต้องเอา
จั่งเอาเข้าไปวงเวียน
อ๋อเอาเข้าให้วงเดือนตัดหม้องที่มันเป็นตาออก
แม่น เพราะว่าขวานมันสับบ่
เพื่อเอา อ๋อ แล้วไอ้เศษไม้ที่เราตัดออกนี่ครับมันใช้ประโยชน์หยังได้บ่ครับ
เศษไม้นี่เอาเข้า เข้าเตาครับ
ถ่านบ่ครับ
แม่นเอาเข้าเตาเผาถ่าน
ถ่านนี่ขายได้ราคาบ่ครับหรือ ขายจั่งใดครับ
ถ่านนี่เป็นที่ครับนี่
เป็นสอบเนาะครับ
เวลาเขาเจ้าโทรมาก็เอาไปส่ง
สอบละจักบาทครับ
สอบละสองร้อย
ขายส่งบ่ครับ
ส่งเทื่อละยี่สิบสามสิบสอบ
มื้อหนึ่งนี่ผลิตได้มาประมาณจักสอบครับ
มื้อหนึ่งผลิตได้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยก้อนครับ ประมาณเจ็ดร้อย
โอ้โฮหลาย
อยู่ประมาณนี้
แล้วก็มีมื้อหยุดบ่ครับหรือผลิตซุมื้อเลย
บ่มีมื้อหยุดแล้วแต่เราสิตกลงกันว่าเมียหยุดหยุด
อ๋อครับ เมื่อยนี่ก็พากันหยุด
กับบุญ มีบุญอยู่บ้าน
ทำบุญมีบุญสงกรานต์หยุดบ่ครับสงกรานต์ที่เรา
สงกรานต์สิหยุดอยู่
หยุดแม่นบ่ครับ
น่าจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อสิหยุด
ขึ้นขึ้นอยู่กับไม้บ่ครับหรือว่าคันไม้บ่มีเราก็หยุดคือกัน
ไม้ส่วนมากแล้วไม้มันสิบ่ขาดมันบ่
ไม้ไม้มันก็มีตลอด ไม้นี่เราก็รับมาบ่ครับ
ไม้เพิ่นเอามาส่ง
อ๋อมีคนมีนายทุนเอามาไอ้พวกเขาเจ้าเอามาขายให้ใช่ไหม ไม้นี่ก็ซื้อราคาต่างต่างหากบ่ครับ
ซื้อราคาต่างหากแล้วแต่ไม้งามไม้ขี้ร้าย
แล้วเลือกไม้พร้อมบ่ครับอ๋อ
แม่น
แล้วผลิตออกมาเป็นเขียงนี่กำไรนี่สูงบ่ครับการผลิตขายออกแต่ละมื้อนี่สูงบ่ได้หลายบ่ครับ
กำไรมันก็ คันมาบวกลบคูณหารกับ ค่าคนงานค่า
ค่าแรงค่าคนงาน
ค่าอะไหล่ สี่พันไป กับค่าซื้ออะไหล่เอาไว้ซื้อน้ำมันซื้อหยัง กับกับข้าว มันก็สิอยู่ตัวแหละ
ครับอ๋อพออยู่พอกินนะครับเนาะ
มันอยู่ตัวมันสิได้กำไรจาก รถไม้กับเผาถ่าน
กำไรก็คือมาจากส่วนเผาถ่านส่วนหนึ่ง
แม่น
ขายเขียงส่วนหนึ่งนะครับ รวมกัน แล้วไอ้พวกเขียไอ้ขี้เลื่อยที่เราเฮ็ดนี่ครับเราเอาไปใช้ประโยชน์หยังแหน่บ่ครับ
ขี้เลื่อยนี่ก็มีผู้มารับ
เห็น
ไปส่งโรงไฟฟ้าอีกต่อหนึ่ง
อ๋อขี้เลื่อยนี่ไปใช้ผลิตไฟฟ้า
แม่น บางคนก็เอาไปเฮ็ดเห็ด แต่ว่าส่วนมากแล้วพวกเขาเจ้าแก่ปิกอัพ ที่แก่ไปหลายหลายเขาเจ้าเอาไปเผาโรงไฟฟ้า ไปผลิตกระแสไฟฟ้า
ไปผลิตกระแสไฟฟ้าจากขี้เลื่อยคล้ายๆกับแกลบ
แทนแกลบ แม่นคล้ายคล้ายแกลบผสมกันกับแกลบ
แล้ว แล้วไอ้ขี้เลื่อยนี่มันใช้เผาถ่านได้บ่ครับหรือบ่ได้
ขี้เลื่อยใช้เผาถ่านบ่ได้
มันมันไหม้นำกัน
มันมันสิบ่เป็นนั่น
ครับครับไอ้ขอบคุณหลายๆครับ
แล้วก็ยังมั่งกึ่ง
อ๋อต้องใส่พร้อมบ่ครับ ใส่ครบใส่อยู่
ใส่กบใส
ขั้นแรกนี่ปาดไม้
แมน อันแรกคือปาดไม้ปาดไม้เราไปซับ ซับเราจะมาใส่ใส่เราจะไปกึ่ง
ไม้นี่มันเป็นไม้อิหยังครับพ่อ
ไม่ขาม
ไม้ขาม
ส่วนมากนี่จะไม่ขาม
มันแข็งนะครับ
มันกับบ่แม่นแก่นแต่ว่ามันเป็นไม้ที่เวลาเราไปใช้เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังแล้ว
อ๋อ
มันสิบ่มีพิษมีภัยเห็นไหม
อ๋อไม้สะอาด
เออ
ประมาณนั้น
คือว่าคันเราเอาไม้อื่นจังไม้ กุงไม้ซาดจังซี่เวลาไปซับถ้าเขียงหน้าเขียงมันขุยขึ้นมามันไปถืออาจสิท้องเสียก็ได้
ครับเพราะว่ามันเป็นมีอย่างมีพิษนะครับ
เออมันมีแมน
ครับ แล้วเศษไม้ที่เหลือนี่แหละครับเราเฮ็ดจั่งใดครับเผาถ่าน
โอเค
อ๋อครับได้รายได้สองต่อเลยนะครับเนาะ <laughs> เฮ็ดเขียงแล้วก็ได้เผาถ่านพร้อม คือว่านะครับพ่อขั้นตอนแรกก็มาผ่าไม้
มาตัด
มาแล้วแล้วต่อต่อไปคือแก่เราพะนะ
<laughs> ต้องแก้นะหมอครับ
ต้องแก้
แก้หมดมือ
แก่แล้วแล้วก็ยังไปใส่กบ ใส่แล้วแล้วก็มาแก้อีก
อันนี้ขั้นตอนที่สอง
เพราะอันอันนี้นี่หมายถึงว่าไม้มันเป็นตา
โอ้มาผ่าก่อนบ่ครับ
มันสับบ่ได้สับก็ต้องมาเข้าเครื่อง
อ๋อ
กึ่ง คือว่าใส่อันนี้
ครับมุมใส่วงเวียนตัด
ตัด เออใส่วงเดือนตัด
ครับย่ามไปย่ามไปใส่เครื่องกึ่งอันสุดท้ายแล้วมันมุนแล้วมันบ่ได้ครับ
แมน เออใส่ เออมันบ่ได้
อ๋อ ครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับในการผลิตเขียง คือเราต้องนำไม้ที่เป็นท่อนขนาดตามขนาดนะครับ มาเข้าเครื่องเพื่อผ่าแบ่งให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นการใช้แรงคนนะครับ ในการทำเขียงให้กลมที่สุดนะครับ ครับ หลังจากขั้นตอนที่เราใช้แรงคนในการทำเขียงให้กลมแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือ ขั้นตอนการทำเขียง การขัดหน้าเขียงนะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกเขียงออกเป็นสองประเภทก็คือเขียงชนิดเหลี่ยม ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียงชนิดกลมนะครับ ซึ่งเขียงชนิดสี่เหลี่ยมนี้จะทำยากกว่าเขียงชนิดกลมนะครับ แล้วก็เขียงชนิดกลมหลังจากขัดหน้าเขียงเสร็จแล้ว จะเข้าขั้นตอนการกลึงรูปโดยใช้เครื่องกลึงอัตโนมัตินะครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากการขัดหน้าเขียงแล้ว เราก็จะเอาเขียงมาเข้าเครื่องกลึงนะครับ ซึ่งเราจะใช้มอเตอร์สองตัวนะครับ ปั่นทั้งล่างทั้งบนครับ เพื่อให้เขียงได้ตรงกลมตามขนาดที่เราต้องการ ที่เห็นง่ายเลย นึกว่าเขาเจ้าเรา
<laughs> โอ้ยเหลาบ่แล้วแล้ว
ครับหลังจากที่เราขัดหน้าไม้แล้วก็เข้าเครื่องกลึงอัตโนมัติแล้ว เราก็จะได้เขียงตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมีทรงกลมสวยงาม ครับ และนี่ก็คือเขียงชนิดสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราจะใช้แรงคนในการกลึงขึ้นรูปนะครับ โดยใช้กบใส่นะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ครับ และนี่ก็จะเป็นเขียงที่ผลิตสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ผ่านการกลึงมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งราคาก็เริ่มอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีเขียงอีกมากมายครับ ซึ่งแต่ละขนาดก็จะ ราคาต่างกันนะครับ ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเป็นเขียงที่ขนาดใหญ่ที่สุด ครับ หลังจากที่เราขัดหน้าเขียงและเข้าเครื่องกลึงอัตโนมัติแล้ว ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนสุดท้ายก็คือการคัดแยกเขียงนะครับ ซึ่งเขียงก็จะแบ่งออกเป็นสองเกรดนะครับ ก็คือเกรด A และก็เกรด B นะครับ เขียงเกรด B นะครับก็ก็จะเป็นเขียงที่มีรอยตำหนินะครับ จะเป็นรอยแตกตามหน้าไม้นะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันจากของเกรด A นะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าไม่มีรอยตำหนิแล้วเขียงตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบ บาท แต่ตอนนี้เป็นเขียงเกรด B ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาก็จะห่างกันครึ่งต่อครึ่ง อย่างที่เราได้กล่าวกันไว้แล้วครับ ข้างต้นก็คือเศษที่ เหลือจากการทำเขียงครับ เราจะนำมาทำการเผาถ่านนะครับ ซึ่งก็จะมีเตาเผาอยู่มากมายหลายเตานะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากร้านนะครับให้ ให้อ้ายเป็นฝากร้านนะครับเนาะมาร้านอยู่ไส จังไดนะครับเนาะ
อ้าวฝากร้านกับป้าไปจะต้น
คือ
ร้านอา
เอาเดี๋ยว
อาริยาพรพาณิชย์
เอ่อร้านอริยาพรนะครับเนาะ
ทำเขียงสูงปีกสูง
ครับ
ยังอีกเหรอ
อยู่ไสเนาะครับตั้ง
ตั้งอยู่
บ้าน
บ้านหนองดงหมู่สิบ
ครับ
ตำบล
มองพวกสูง ตัวเจ้า
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ก็นี่นะครับเนาะแม่เพิ่นได้ฝากร้านไว้แล้วนะครับ ผู้ใดต้องการเขียง อ่า ราคาถูกนะครับ คุณภาพดีนะครับ
มีฐานด้วย
ก็คือมีขายถ่านพร้อมนะครับเนาะว่ามีบ่แม่นมีแต่เขียง
อืม
สามารถติดต่อได้นะครับเนาะหาง่ายๆนะครับ ถนนโพนทองร้อยเอ็ดเท่านี้เองนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับเนาะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดเขียงตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ ได้ฮอดความรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านพร้อม <laughs> ครับสุดท้ายนี้ก็สิขอขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบักหลาเนาะ
แม่จะเอาทั้งอีกสองเหนียว
ไปสิพาไปขอบคุณแม่
เอ้าได้ถึงแล้ว
ไม่ได้ น้องก่อนเป็นผู้ชายเองครับ อุ้ยบิดแล้วบิดแล้ว
<laughs> เหนื่อยอ่ะ
ค่ะบ่ค่ะ